ค่ะ มาดูทางพลังประชารัฐกันบ้างนะคะ เมื่อวานนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพร้อมกับแกนนำของพรรคก็ไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ไปหาเสียงกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ โดยพลเอกประวิตรนั้นก็ยืนยันนะคะว่าทั้งตนและก็สมาชิกพลังประชารัฐ พร้อมจะรับใช้ประชาชนและพร้อมจะพัฒนาร้อยเอ็ดค่ะ พลังประชารัฐจะทำทุกวิถีทางให้ภาคอีสานอยู่ดีกินดีมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ยกระดับขนส่งคมนาคม แล้วก็พัฒนาภาคอุตสาหกรรมควบคู่ไปกับระบบการศึกษา สอดรับกับการประกอบอาชีพสร้างเงินสร้างรายได้ด้วยนโยบายอีสานประชารัฐนะคะ ไปฟังเสียงกันค่ะ
ต่อไปนี้ชาวอีสานจะไม่น้อยหน้าใคร ใช่ไหมพี่น้อง เราจะดึงดูดนักลงทุนจากยุโรปจีนเกาหลีมาลงทุนขอให้เชื่อมั่นเราในพรรคพลังประชารัฐแรงงานอีสานต้องรวยคนอีสานต้องรวยเลือกพรรคพลังประชารัฐเบอร์สามสิบเจ็ดดังนั้นแรงงานอีสานต้องรวยมีชีวิตที่ดีมีความมั่นคงเลือกเราเบอร์สามสิบเจ็ดเลือกไหมครับ เลือกไหม เบอร์อะไร ขอให้เลือกทั้งเขตและพรรคนะครับอย่าลืมนะครับ ผมจะสานประโยชน์กับทุกฝ่ายก้าวข้ามความขัดแย้งเพื่อนำคนเก่งมาร่วมกันเพื่อสร้างความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองให้กับประเทศชาติของเราขอให้เชื่อมั่น ในพรรคพลังประชารัฐและผู้สมัครที่ยืนอยู่ตรงนี้ขอให้ทุกท่านทุกท่านมั่นใจพวกเรานะครับ พี่น้องครับการเลือกตั้งวันวันที่สิบสี่พฤษภาคมนี้เข้าคูหากาบัตรสีเขียวเลือกพรรคพลังประชารัฐเบอร์สามสิบเจ็ด เบอร์อะไรครับ เบอร์อะไร เบอร์อะไร เอาไหม เลือกไม่เลือก เลือกไม่เลือก เลือกเบอร์อะไรนะครับ เบอร์อะไร เบอร์อะไรเอาอีกเบอร์อะไรเบอร์อะไร